อืมพี่น้องโอ้พี่น้อง โอ้พี่น้องโอ้ พี่น้อง โอ้ เอ้ยพี่น้อง โอ้โอ้ พี่น้อง สีแดงครับตัวนี้ ผลงานวันนี้ครับพี่น้อง ครับผม โอ้ สวัสดีครับไทบ้านอิสานครับผม สวัสดีไอ้น้องปองไปสุภูสุขคนครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ไทบ้านอิสานก็พาพี่พาน้องมาตกเบ็ดคือเก่าครับ เป็นเบ็ดคันไม้ไผ่เหยื่อไส้เดือนครับผม นี่ผมก็ได้ลงเบ็ดไว้แล้วครับพี่น้อง เพราะว่ามาแต่ละทีนะครับ ยังบ่หันตั้งกล้องยังบ่หยังก็ได้ได้ได้ปลาก่อนนะครับ ก็เลยตั้งไอ้ก็เลยลงเบ็ดไว้ก่อน แล้วก็ตั้งกล้องพอดี เอามาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้ผมสิหมานบ่ครับ แต่มื้อนี้บรรยากาศนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องเดี๋ยวแดดเดี๋ยว มืดครึ้มนะครับ อาจังใดก็มาลุ้นไปนำกันครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมครับ เอฟ ซี เข้ามาใหม่ พี่น้องเข้ามารับชมใหม่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมหน่อยเด้อครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง พี่น้อง น้องโอ้ น้อง โอ้ มัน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  โอ้ยังหมานเลยครับมือนี้ โอ้ยังหมานเลยครับ สุดยอดครับพี่น้อง ลงกันต่อครับพี่น้อง ปลานี่แห้งขนาดครับผม เครือญาติชะโดเลยครับ พี่น้อง แค้วก็คมครับผม ถ้าเวี่ยงแหงก็ไม่ได้ครับผมเวี่ยงแหงนี่มันสะบัดเลยครับ มันจะขาดทันทีเลยครับพี่น้อง อืม พี่น้องโอ้พี่น้อง โอ้โอ้พี่น้องเรียบร้อยครับ โอ้ โอ้เกือบสายเอ็นขาดครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง โอ้ ได้แล้วครับโอ้ติดไหมพี่น้อง เอาขึ้นได้แล้วครับนี่ โอ้ โอ้ เกือบบ่รอดครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ติดไหมครับ ดึงลงไปบัดเดียวเลยครับพี่น้องสู้กันกับผมเลย เนี่ยชดเก็บปลาก็ครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ที่นี่กล้องก็ทำงานครับพี่น้องได้โตปลากระส่งใหญ่ครับโตเกือบโลไปแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม เอาละครับพี่น้อง โอ้ย ปลาตองน้อยครับพี่น้อง เอาน้อยก็เก็บแต้มก่อนครับ อืม ปลาเสียมครับพี่น้อง ตัวยังงามเลยครับ ต่อครับผม ก็มื้อนี้ปลาดุกบ่กินเลยครับพี่น้อง ลากแล้วครับพี่น้อง ลากแล้วครับ ลากแล้วครับ โอ้ปลาตองครับผม เอาเก็บแต้มครับพี่น้อง สีแดงทำงานครับผม แดงทำงานครับผม โอ้ เดี๋ยวนะครับ สีแดงครับผม ได้ปลาตองครับผม เมื่อกี้นี้สีแดงอยู่ตรงนี้นะพี่น้องได้ ผมลงพร้อมกันสองคันครับผม สีแดงอยู่นู่นครับ สีเหลืองแล้วอยู่นี่ครับผม ครับ ประทันตั้งกล้องครับผมได้มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผมกระสบครับ ใหญ่เต๋วครับพี่น้อง ครับผม นี่ได้เก็บปากครับ ป่อมสีแดงครับผม ทำงานครับเมื่อกี้นี่ จับป่าได้เบ็ดขาดพอดีครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ แล้วก็ส่งสามแต้มแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นนำกันครับ ครับพี่น้อง สีแดงครับตัวนี้ โอ้ นอกฟอแล้วครับ นอกจอครับตัวนี้ ครับผม ส่งอีกแล้วครับ เอ้ยพี่น้อง โอ้โหโอ้โห ครับผม ขึ้นมาแล้วครับ ครับผมกระสงใหญ่ครับพี่น้อง ต่อแล้วครับพี่น้อง จมจมจม โอ้เหยื่อมดครับพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ได้เวลากลับแล้วครับผม มีเวลาจำกัดครับมื้อนี้ ถ้าชอบคลิปหาอยู่หากินแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับ รับชมแล้วก็รับชมให้จบคลิปเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง ครับผลงานวันนี้ครับผม ก็มีทั้งได้ตอนไม่ได้ตั้งกล้องนำก็มีครับผมพี่น้อง ผมได้เอา เครือไม้มัดไว้ครับ เพราะว่ามันกระโดดแรงครับผม ครับพี่น้อง เต็มเลยครับ ได้ปลากระสงห้าหกตัวครับปลาตอง เดี๋ยวไปเทให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่บ้านครับผม ผลงานวันนี้ครับพี่น้อง ครับผม โอ้ โอ้ครับผม ผลงานวันนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวครับผม ปลาตองผมครับ บางช่วงบางตอนผมก็ไม่ได้บันทึกอะครับ พี่น้อง ครับผม ครับยักษ์ใหญ่เลยครับตัวนี้